เป็นในเรื่องของประสบการณ์การใช้จริงนะหรือว่าจะเป็นแฟชั่นต่างๆนะฮะ อันนี้ขอช็อตแรกก่อนกล้องหลักของเราอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวเรามี
เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ งงอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็ใช้มาแบบ ไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้เป็น brand am แล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบเป็นแบรนด์ที่เรารักจริง ๆ แล้วก็ได้เป็น brand am แล้วก็คือแบบว่า ทำให้แบบกระจายวงกว้างให้คนรู้จัก anello มากขึ้นนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็น brand am วันนี้
อย่าง
เราก็เป็นแฟนคลับ
แฟนคลับช้าอยู่แล้วด้วยแบรนด์นี้
กระเป๋าอยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วครับ ใช้แบบ นานมากตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับ ตั้งแต่ตอนเรียนใช่ครับ
แล้วจริงๆอย่างกระเป๋าอะมันช่วยเสริมยังไงได้บ้างคะอย่าง
มันก็ดูไม่เขินนะไม่เขินถ้าเกิดเราเดินตัวเปล่าอย่างเงี้ยผมเป็นคนที่แบบ เขินอะเวลาเดินไม่มีอะไร เอาเข้า
มันจะโล่งๆใช่ไหม
ข้างในเข้าไป แต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมันก็จะ ได้อย่างงี้ แต่ว่าเราก็ใส่ของได้ด้วย ใส่ของได้คือผมพกของแบบเยอะมาก iPad อะไรเงี้ยไม่รู้พกไว้ทำไม แต่ว่าเราต้องพกไว้เพื่อความสบายใจผมว่าบางทีอาจจะว่างๆก็วาดรูปอะไรเงี้ยก็มีใส่ของเยอะมากก็มีกระเป๋าเนี่ยครับที่แบบแบ่งเบาภาระจะได้ไม่ต้องถือของ
อย่างปกติพี่วอเป็นคนเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยเลยครับ
ไม่บ่อยใช้อันยาวๆเลย
ไม่บ่อย ใช่ครับนี่เปลี่ยนเพราะว่าสภาพกระเป๋าอันเก่ามันไม่ได้แล้ว มันเก่ามากเลยครับ
แสดงว่ามันทน
ทนมากครับทนมาก
อย่างความพิเศษที่วอก็มีส่วนในการออกแบบที่สร้างสรรค์ด้วยมีของความพิเศษ
อ่าดีไซน์ด้วย
ใช่มันก็ คอลเลกชันนี้ก็คือพิเศษมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราได้ใช้วิชาชีพที่เรียนมานะครับในการ ทำคอลเลกชันนี้คือเราดีใจทุกครั้งที่แบบเราได้ไป collab กับ งานผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการวาดรูปต่างๆเราชอบมาก
รูปแบบที่พี่วอออกมามันเป็นความคิดแบบไหนอะไรยังไง
ก็ผมใส่ character ตัวเองลงไปที่แบบ character ที่ผมวาดตั้งแต่สมัยเรียนแล้วมันก็จะเป็นครอบแก้วที่มีต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็สื่อถึงแบบว่าวนะมันแปลว่าป่าแล้วรัดแปลว่าแก้วก็เลยเป็นป่าแก้วอะไรเงี้ยก็เลยใส่ character ลงไปด้วยก็คือแบบ เราพร้อมที่จะ เดินทางไปทุกที่ต่อให้สภาพอากาศตรงนั้นมันไม่มีออกซิเจนให้เราเราก็มีออกซิเจนภายในได้ก็เหมือนแบบว่ากระเป๋าที่พร้อมจะเดินทางกับเราไปทุกที่
อื นอกจากรุ่นนี้เราแบบอยากจะแนะนำแฟนๆมีไหมที่แบบสนใจที่วอของ anello อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
ดูสักหนึ่งรุ่น
หนึ่งรุ่นผมอะสนใจ รุ่นที่ถืออยู่เลยเพราะว่าผมอะไม่ค่อยใส่ กระเป๋าแบบเขาเรียกว่าอะไร
ขายผ้า
สะพายข้าง ผมใส่แต่กระเป๋าใหญ่ๆเลยก็เลยอยากจะแนะนำ ลองใช้ตัวนี้ดูผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แบบเนี้ย มันก็แบบเวลาเราออกไปข้างนอกอาจจะไม่ต้องพกอะไรที่เยอะก็มาเป็นกระเป๋าเล็กเราก็มีกระเป๋าเล็กอีกเยอะมากๆเลยครับที่อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันแล้วผมก็จะลองใช้ดูด้วย
สุดท้ายอยากให้ฝากเป็น anello ครับถ้าใครสนใจ
อยากซื้อใช่
ครับก็ใครสนใจแบรนด์ anello นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ช็อปทุกสาขาทุกห้างสรรพสินค้าที่มีขายครับแล้วก็มีออนไลน์ด้วยครับก็ anello.co.th นะครับแล้วก็นั่นแหละครับ ซื้อแล้วก็มีข่าวสารอะไรมากมายก็ติดตามได้ที่เพจเขาได้มีทั้ง Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ Twitter ฝากด้วยครับมาเป็นครอบครัว anello
ค่ะพี่วอ ยังห้างแตกเหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
หมูยอ
ออกเดี่ยวมาห้างแตกตามหมูยอแบบแน่นเวอร์ยังไงครับพี่วอ
ดีใจดีใจมากที่
อ่า
คนมาหาเราเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมันคงไม่สนุกขนาดนี้อะฮะใช่ครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ยัง อยู่กับเราแล้วก็มาสนุกด้วยกันทุกครั้งเห็นทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งนะฮะ
อืม ฉายเดี่ยววันนี้เป็นยังไงเราความรู้สึกแบบ ทั้งน้องหญิงก็นะก็อาจจะติดภารกิจบางทีคือหยินวอหยินวอ
อ่ะมันก็ ดูอย่างพิธีกรเขาเล่นมุกไปเยอะเลยอ่ะเราแบบต้องไปคิดมุก
พอจดไว้เปล่าในมือเขาอะ
จดไว้ในหัวแต่ใช้ไม่ทันถ้าเกิดมีหยินก็คงจะแบบมีรับส่งอะไรกันได้ครับแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปครับ
เนาะ
มันก็เหงาๆอะเนาะ
ไม่เหงา
เออ อืมอ่ะ ผลงานของเราเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนอกจาก
ใช่ครับ
วอแล้วก็ ไม่ยักษ์อีก
ใช่เร็วๆนี้ก็เร็วที่สุดก็26-27นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ครับ
warismconcert นะครับก็มี บัตรก็ขายไปแล้วนะครับก็มาเจอกันได้แต่ว่าบัตรไลฟ์ยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูไลฟ์ได้ทั้ง2วันเลย
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ เรา ทำโชว์แบบ ซ้อมอะไรครบหมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถามผมแบบผมยังอยากซ้อมอีกซ้อมไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ซ้อมอ่ะ เพราะว่าผมอยากให้มันดีที่สุดแล้ว วันที่ซ้อมไม่ได้แล้วอ่ะวันนั้นคือวันที่ผมทำเต็มที่แล้วก็น่าจะแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไม่เต็มร้อยครับ
อย่างเพลงหรืออะไรวอมีส่วนในการเลือกแต่งเพลงหรือโชว์อะไร
เลือกเลยเลือกเยอะเลือกเยอะแล้วก็ นั่นแหละเราเลือกเยอะเราต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้เพลงที่เราอยากร้องด้วยแล้วก็มีเพลงที่ เราคุยกันว่ามันเหมาะสมที่จะมาอยู่ในงานคอนเซปต์นี้อะไรบ้างก็มีครับมีก็เลือกเองหมดเลย
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะจะเยอะขนาดไหนเจ้าหญิงไปด้วยไหม
ที่
รอดูดีกว่า
อ่ะ
รอดูดีกว่าพูดอะไรมาก
อ่ะมันเรียกว่าเซอร์ไพรส์สำหรับงาน
เซอร์ไพรส์มากๆก็ไม่รู้จะ เกิดอะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมนะ พี่อัดวิโก้นะครับก็ไม่รู้จะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรหักมุมผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็รอดูในงานนะครับ
ก็ยังเขาก็วอร์มมา
วอริซึมก็คือผมอยากตอนแรก จะไม่ได้มีคอนเสิร์ตแล้วผมอยากจัด exhibition ที่เป็นงานทำงานต่างๆตอนนี้ก็เลยแบบ หรือเราก็อยากทำอีกเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรเงี้ยก็เลยใช้ชื่อ Warism ก็คือเป็นเหมือนยุคหนึ่งยุคศิลปะยุคหนึ่งที่เป็นของวอลครับผมก็เลยใช้ชื่อ Warism
มันก็จะแสดงผลงานของเรา
แล้วก็ ใช่เป็นผลงานโชว์หรือว่าการ จัดองค์ประกอบอะไรต่างๆที่มันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ ศิลปะการใช้แสงการใช้องค์ประกอบอะไรต่างๆที่โลโก้มันคือแบบ golden ratio อะใช่
เราดีไซน์เองหมดเลย
ใช่
ว้าว
ดีจัง อะไรนะ
อย่างนอกจากเรื่องเพลงดีไซน์ เวทีไหม
ก็ ใช่มีดีไซน์เพลง เวทีก็คุยว่าอยากได้แบบไหนคอนเซปต์ไหนแล้วก็แต่ละโชว์มันจะเป็นยังไงเงี้ยก็
ทำคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ
จริงๆก็ ไม่ช่วยกันในทีมครับแต่ว่าเราก็จะเข้าไปแบบว่ากำชับว่าเราอยากได้แบบไหนบ้างแบบไหนบ้างให้มันตรงคอนเซปต์กับงาน
มันสนุกนะมันสนุกการได้ลงไปทำ
สนุกแล้วก็ แอบเกรงใจเพราะว่าเราแบบ แต่บางอันเราก็ไม่ยอมอ่ะเราอยากจะเอาอันเนี้ยแล้วก็แบบต่อสู้กันก็สนุกดีครับ
นอกจากนี้เราจิ้นกันให้ยับคือยังไงคู่เรา
แสดง
กันครับก็เตรียมโชว์มาแล้วครับก็มีเลือกเพลงแล้วก็ไปซ้อมเพลงกันแล้วก็ เดือดเดือดมากเดือดมากก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะ
พี่หมูยออยากรู้มันจะจิ้นขนาดไหนนะจิกมือเลยเปล่า
ยับขนาด
อ๋อยับขนาดไหนเออ
มันจะจี้ขนาดไหนมันจะยับขนาดไหนผมว่า
ก็ไปรอดู
ที่วัดได้อะยับนะ
ยับเลย
ยับเลย
อะไร
วอลแดน
ยับเลย
เต้นยับ
ซ์เนี่ยเหรอ
หรือ
ไม่แน่เต้นยับร้องยับแล้วก็
อ๋อ
ลองยับด้วย
เป็นสิ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อนด้วย ครับ
แสดงว่าเราการันตี
การันตีเลยครับ
จริง
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องบ้านนิดนึง
เรื่องบ้าน
ได้บ้านแล้วซื้อบ้านแล้ว มันยิ้มกว้างๆแค่ไหนคะ
ฮะ
ยิ้มกว้างๆแค่ไหน
ยิ้มกว้างๆแค่ไหนเออ
ก็รู้สึกว่า มันก็สบายกลับไปก็เจอหมาเจอพ่อแม่เจอพี่น้องอะไรก็ได้ทำกิจกรรมได้มากขึ้นเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพ 3-4 ปีแล้วอะไม่ได้กลับบ้านแล้วทีนี้พ่อแม่ต้องมาหาที่คอนโดมันก็เล็กไปสำหรับ5คนอะไรอย่างเงี้ยพอมีบ้านแล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำดูทีวีกินข้าวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีแล้วก็ตอนนี้ ก็โอเคมากเลยเยี่ยมมากๆเลย
มันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยอะเนาะทั้งภาระบ้านด้วยอะไรด้วย ค่ะ
ครับ
ต้องอะไรหนักกว่าเดิมไหมพอเอาแบบว่ามูลค่าบ้านมันแบบสูงเราต้องแบบมันหนัก
ฮะ
ต้องทำงานเยอะขึ้นไหมนะคะ
ของขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่นะครับ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ฮะ ซื้อสดเหรอ
ไม่สดเลยเหรอ
ซื้อสดเหรอ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วหนัก
เฮ้ย
โอ้ย
เสียวอเสียวอ
กี่หลักอ่ะวอต้องสดมันกี่หลักเราพี่นับดูว่า
ฮะ ไม่บอกหรอก
เจ็ด
เพราะว่าเราก็ตอนแรก
เฮ้ย เอาเป็นหลักเป็นหลัก
เป็นหลัก
หลักเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หลัก 7 8 9อะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดแปดหลัก
10 ล้านคือ8หลัก
นะ ได้
แปด10 ล้านคือ8
แปดไหม
หลัก
แปดไหมวอ
อย่างพี่วอต้อง
ฮะ
แปดไหม
9 หลักแล้วล่ะ
ไม่
จริงเหรอ
<laughs> ฮะ ประมาณ
เก้าหลัก
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่โอ้เก้าหลักคือ
แปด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 
ไม่
8 หลัก
แปดแปด
8 หลักก็คือประมาณ10
อะไร
10 ล้าน
ล้าน 10 ล้านบวกเนาะ
10 ล้านวอ
เออ
แสดงว่า
แย่ละ
เสียวอ
เรา ทุ่มเลยใช่ไหมเป็นหนักก็คือ
ฮะ
เพื่อบ้านเลย
เสียวอแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ามันได้ใช้งานจริงแล้วก็อยู่จริงอะฮะเราก็เลย น่าจะแบบเอาความสบายมา
อันนี้คุณช่วยดีไซน์ไหมหรือว่ามันเป็นบ้านที่เป็นแถบเรา
ใช่สำเร็จรูป
โอ้จริงเหรอแสดงว่าคุณต้องชอบมากเลยนะเพราะคุณไม่รื้อเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็มีตกแต่งด้วย
อ่า ต้องแต่
อย่างนี้พวกพี่เรียกว่าเสียวอได้ไหม
เสียวอ
เสียวอได้ไหมจ๊ะ
เสียวอแล้วหนึ่ง
เพราะว่าบ้านก็มี
อย่า
น้อมรับฉายาไหมคะ
รถก็มีอีกถอยกันนะครับ
อย่าเลยเป็นอันตรายครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่กี่วอบอกว่ามันเป็นหลัก10 ล้านตกแต่งเพิ่มมันต้องเป็น20 ล้านแล้วใช่ไหมคะเสี่ย
ไม่ใช่
เรียกเสีย
ตายแล้วเหงื่อแตกเลย
<laughs> อันเดี๋ยวเบา
เหงื่อแตกแล้ว
โอเค
ประเด็นน่ารักน่ารัก
ประเด็นน่ารัก ได้
ๆอืม
อะไรนะครับ
เป้าหมายที่เราตั้งไว้
เป้าหมายหลักของเราเลยไหมคะ
มี บ้าน
อ่าใช่ค่ะมีบ้าน
อ่า
ไม่ได้ตั้ง เออเราแค่บอกว่าปัจจุบันนั้นมันต้องใช้งานจริงๆก็ถึงจะ มีแต่จริงๆแล้วเราก็ ทำงานเสร็จแล้ว ว่างๆก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันทำงานเยอะจนไม่ได้กลับบ้านเลยเราก็ต้องมีบ้านก็ปัจจุบันมันจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้ครับ
และ อ่าอยู่
ผู้หญิงเขาผู้หญิงขอเคยไปบ้านยังคะ
เคยไปไหมนะ แต่นะ
ไปเที่ยวเล่นอะไรเที่ยวเล่น
หรือไปด
ไปูดีดกีตาร์ว่ายน้
มีไหมเอ้ยเคยไหมอ่ะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เลยผมจำ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอ
ไม่ได้เลย เล่นเวจำไม่ได้ทั้งนั้นเลย
เออ
ำ <laughs> อะไรนอกจากบ้านคุณมีอะไรอยากจะได้ไหมคะเสี่ย
เออ
แมวก็ได้แล้ว
เสี่ยวอเสี่ยวอ
บ้านก็ได้แล้วรถก็ได้แล้ว
อ๋อ
มีอะไรอีกไหม
ครบแล้วอ่ะ
เออ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
รู้หมด
เชียร์มากเลย
มันไม่มีมันมีแต่สิ่งที่จำเป็นถ้าเกิดจำเป็นในตอนนั้นก็ต้องมี ตอนนี้ก็คือ มันครบองค์ประกอบของชีวิตแล้วอะเรามี กินมีที่อยู่ที่พักอาศัยที่ดีได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยมันดีแล้วแล้วถ้าเกิดในอนาคตเรา ขาดอะไรอีกหรือว่ามันจำเป็นต้องมีเราก็มีตรงนั้นอันนี้ก็แบบวางรากฐานอะไร ครับ
โอเค
ครับ
ธุรกิจ
ธุรกิจใดๆการลงทุนใดๆไว้ไหม
ธุรกิจ ก็มีนะครับก็คริปโตอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหม ก็ลงทุนไว้เราก็ดูบ้างซื้อหุ้นซื้อ ที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ก็เสียละเนาะ
เฮ้ย ฮะ
น้องรับฉายา
แบรนด์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ เป็น เรียกได้ว่าเป็น กระบวนการเพราะว่าตอนแรกเราเหมือนแบบขายไป แบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางโครงสร้างมันดีเกินไปอะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวางโครงสร้างแล้ว ก็ทำให้มันมีรากฐานที่มันแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวก็อาจจะได้ รอดูในอนาคตแล้วกันครับตอนนี้อยู่ในช่วงนั้นอยู่
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนไม่เจอนานคุยยาวมากเลย
เดี๋ยววอพาดหัวเลยวอก็พี่ก่อนหนู
ครับ
นอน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 
เสียงวอชอบว่ะ
โอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเร็ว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 
พอแสบภาพไม่ได้เลย
พี่พาได้นะเสียวอ
ฮะ
อย่าวอ
เสียคะของก็มี
ครับผมครับผม
วอมีบ้านวอมีรถแล้วมีธุรกิจ
ของ mini heart เลยค่ะเสียค่ะ
อ่ะ
พี่วอแล้วก่อนเฉินต้อง